ขี้เยอะเหมือนกันเนี่ย วันๆก็ขี้เยอะเหมือนกันกลางคืนเช้ามาเก็บกวาดนะครับ โอ้โน่นเห็นปีนขึ้นน่าจะออกได้ไหมนะ ปีนกองกฐินนู่น ปล่อยเถอะ กินยอดกฐินไง ไอตัวที่ไปแทะยอดกฐินก็มีตัวที่กิน ข้าวโพดก็มี
ปีนข้ามเปล่า
ถ้าข้ามก็เป็นแพะป่าแล้ว มันนี่พาลูกเดินยังเลยไม่กิน
ไม่ได้พาลูกเดินลูกจะกินนมไม่ให้ลูกกิน
อ๋อ
หนีลูก
นี่ลูก ตัวนี้ท้องแก่มากแล้วจะออกเมื่อไหร่ไม่รู้ ท้องแก่ตึเลยอ่ะ โอ้ เออ
อะไร พาออกเหรอ
ไม่ดูดิ
เปล่า
เดี๋ยว ดูลูกร้อยกี่เดือนได้ถึง3 เดือนยัง
ถึงแล้วมั้ง
ถึงแล้วเนาะ
เออ
3 เดือน
ตัวใหญ่
หางสั้นกุดเลย ขนจะค่อยหลุดไปด้วย ลูกร้อยดูพ่อเขานี่ครับ นี่พ่อ ร้อย ดับเปอร์นะครับผม นี่คาทาดิน พ่อตัวใหญ่มากเป็น100 โลอ่ะตัวเนี้ย เป็น100 โล เตี้ยหลังแบนยาว ขาตัวนั่นแหละตัวเนี้ย50 ใบเทา ขาตัวสูงริบเลย สายลูกสวย ดูร้อยครับท้อง เป็นแบ็คดับเปอร์ นี่มาแล้ว
น้อยมันหลุดอีกแล้วเนี่ย
ฮะ
หลุดอีกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวทำใหม่
เอ้ยมีตัวพระเต็ม ไอ้ติงมาหา
นู่น
มีตัวพระเต็ม มันจะหลุดมันเป็นแกะ
เป็นแนวทางนะครับผมนะสำหรับเพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรที่สนใจอยากเลี้ยง ทั้งแพะทั้งแกะสัตว์เศรษฐกิจนะครับเลี้ยงง่ายๆเรามีสายพันธุ์แบ่งปันนะครับผมทั้งแพะทั้งแกะ
ไปหาพระเลย
โทรพูดคุยกันได้ที่เบอร์โทร 0981108296 0981108296 โอ้โหจะทับ ไอ้แบ็กก็จะทับแต่เช้าเลย คึกแต่เช้า คึกจัดนะครับขาเริ่มหายแล้วนะครับ หลายท่านถามไถ่กันมานะครับผมนะ โทรพูดคุยกันได้นะครับผมที่เบอร์โทรที่ให้ไว้เบื้องต้นนะครับผม